สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาชมหอโหวดร้อยเอ็ด พอดีพาเพื่อนมาเที่ยว <laughs> พาเพื่อนมาเที่ยวก็เลย นู่นเพื่อนผมอยู่นู่น ให้ดู ให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองอยู่ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่สักใบเผื่อ เจ้าพ่อ หลักเมือง ดลบันดาลให้ ถูกรางวัลที่หนึ่งสักใบก็พอแล้ว <laughs> เขาอยากมาอยู่ร้อยเอ็ด จะได้ เพื่อนมาจากกรุงเทพ พิจิตร มาทำงานแล้วก็เลยแวะมาหาก็เลย พาไปไหว้ศาลหลักเมือง ผมไม่ได้พาไปหรอกผมบอกให้ผมมาส่งเขาถึงที่แล้วก็ให้เขาไปไหว้เอง ส่วนผมก็นั่งชมบรรยากาศอยู่รอบๆ ผมมาที่ไรผมก็เก็บภาพไว้ตรงนี้แหละเพราะว่า <laughs> วิวมันดีมาก ชอบมุมเนี่ย นี่ผมนั่งอยู่ตรงศาลหลักเมือง บรรยากาศรอบๆ แต่วันนี้อากาศร้อนไปหน่อย แดดจ้าตั้งแต่ กลางวันแล้ว นู่นรถผมจอดไว้นู่นต้องเดินไป วันอาทิตย์ ไม่รู้คนเยอะหรือคนน้อยผมก็ไม่ค่อยได้มา แต่ดูแล้วก็ เยอะผมให้เพื่อนผมไปไหว้ เจ้าพ่อหลักเมือง ตรงนู้นครับ ผมก็แนะนำได้แค่นี้ ให้ไหว้ เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ <laughs> ความหวังของคนจนๆเจ้าพ่อเอ๋ย ดลบันดาลให้สักใบหนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง ใบเดียวพอไม่เอาเยอะหรอก <laughs> ร้อยเอ็ดเมืองน่าเที่ยวมาก ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็ แวะ Welcome to ร้อยเอ็ด เมืองกำลังโตครับ สวัสดีครับ